จังหวะนี้มาเอ็ดคิงได้ของแชงน็อกดาวไปก่อนครับไหลมาอีกหนึ่งจังหวะมาเป็นโอปอนได้เจ็กซี่ครับด่านไกลมีแท็กขึ้นมาเป็นหน้าของแฟนครับเปิดแอมเมาส์น็อกดาวไปจังหวะนี้ฟอร์โรทูตามมาแล้วชนใส่มาจังหวะนี้รถมันแรงเฉยมาเอ็ดดี้เดี๋ยวมันน็อกมาครับแชงกันของโอปอนยิงต่อตรงไกลเอ็ดดี้
โอ้ โอ้ โอ้โห
หน้าเข้ามาใกล้มากกว่าเดิมมาการฮิสเปซใส่อุ้ย
อ้าวต้องขับหมุนวงมาทิกเกอร์นี่ AU
AGAL ครับผมจากเวียดนามไหลมาจังหวะนี้ระเบิดมาย้อยโอ้โหยังไงต่อตัวสามมาเดททอยเดททอยปีหนึ่งโอ้โหเดททอยปิดงานนอตดี้บอดเอาละครับตรงนี้ระเบิด
โอ้โห ใช่ได้ครับ เย้
ย้อยโอ้โห
โอ้โห
เอาครับพยายามฟิวดูอยู่หายหนึ่งครับ
โอ้โห
X Bomb
เดียวจากกายเอ็นระเบิดจากไอเอ็มลีส่งเอาใส่พิโลแม็กเหมือนกันดูเจอ
โอ้
หลุมหลบภัยแล้วดูครับเรอีส่งล็อกมา 2เลยลอวิน
เอา เฮ้ย FWE Support โอ้โห
โอ้โห
ลูกสามมาโคแท็กซี่ไม่ได้แล้วเราโอ้
เฮ้ยโอ้โห ที่ส่งน็อกใส่แมนแต่ว่าเหลือที่คนเดียว
ยังไงครับคนสุดท้ายพีคอีกที่จังหวะยังไม่ได้อีกจังหวะ เป็นทิกครับได้ทิกซี่ต้องดาวไปครับไฮแมสแต่ของคนแท็กซี่สุดท้ายเป็นของเลลิกปิดงานลิวยังไงต่อนี้เต้นตามไหลซ้ายมา
แต่เป็นเซกามันก็มากาจะหาเหลี่ยมชาร์จได้ใส่ก็ปิดทั้งฝั่งเจ็กซี่ร้อย
ระเบิดหย่อนไปย้อยยังไงปาไฟลงไปเอาเผาย่างสดจังหวะนี้ต้องขึ้นเลยโอ้โห
โอ้เผาต่อเนื่อง ต้องขึ้น ต้องขึ้น
ขึ้นมาแล้วเรียบดีขึ้นมาแล้วเรียบดีตรงนี้ไทยคอนปิดงานปัดล่อก่อนตรงนี้ครับเป็นดีคอยลงมาเรียบร้อยคอรี่เอาอีกหนึ่งบอกว่าจัดให้สเปนมาเหมือนกันจังหวะนี้มาให้ซากิลูดหายเดวินแล้วสเปนมาแล้วเรา
โอ้โห เอา โอ้ไปเหมือนกันวิวต้องแก้ไขสถานการณ์เข้ามาได้ใส่เลยแล้วก็ปิดแต่วิอัพก็พยายามจะสร้างสมบัติแต่มุมมันเปิด
กีนี้ระเบิดย้อนไปก่อนด้านหน้าหนึ่งลูกฟุกกี้
โอ้โห
ยังไม่ได้ยังไงเดินหน้าต่อเอาแล้วเฮ้
โอ้โห
ย อยู่ผ่านหน้าบ้านอะไรแวบๆอะไรแวบๆมา
นี่ไง
สเปนมาปืนทะลุตัวไปเลยตอนนี้มาลากซ้ำก่อนครับโดนเทรดกับทางของชิบิลิสเหมือนไฟนี้มาต่อเนื่องเลยเวียดนามเจออินโดขับพุ่งถลาลงเข้าไปแล้วเป็นดึกเฮียวมาแพนเซอร์บอลใส่ไปเอ็ดคิงกับน้องดาวเหมือนกันแล้วเจ็กซี่เสียทางของเดวินไปมาจังหวะนี้ขอรีได้เจ็กซี่น้องดาวไปยังไงดึกเฮียวซ้ำทางของ
โอ้โห ดูจังหวะที่โฟอาร์แล้วขับมาชนต่อซับเดเทกันได้ใส่ทิกเกอร์น็อกใส่เอ็มดีไปเดี๋ยวยับยังไงต่อตรงนี้ไหลผู้โซนตายสองทางฝั่งของอากาตาสแฟนน็อกทางฝั่งไกลเอ็นไอเอ็มระเบิดปิดงานทางฝั่งทิกเกอร์แฟนปิดงานมา2แต่ข้างหน้าต้านผ่านไม่ไหวทั้งหมด
ไหลไปตะเบมาจังหวะนี้ค่อยๆ control มาหลังกำแพงเรียกมาก่อนละไฮแมสมาปาระเบิดไว้ด้านหน้าก่อนหนึ่งลูกประดานฟ้าเดวินดับเบิลน้องสวยงามมากจังหวะนี้ย่อยไฮตะกิเป็นมุมมาแล้วแฟดในของเลอีน้องดาวจังหวะนี้เพื่อนแทงให้บังให้โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ไฮซากิปิดงานไปจังหวะนี้เดสเปเดเบิลจบเก้า
โอ้โห
ธนดล16หลิวหลิวเดสเปเกมมิ่งฟอร์เลเดชโรเกมมิ่งจังหวะนี้เขากองไปก่อนหนึ่งเขากองปิดกองเขากองกอง แฟดไป2 ปา
โอ้โห
ดซ้ายบางผลโดดมายิงไปทีนึงเข้ามาซ้ายและยิงมาเรียบร้
ลอย
อยปิดอันนี้คิดเริ่มมากนะวันนี้เอาครับแล้วไงต่อยิงไปไม่โดนติดขอบปูนมาสอบเหินฟ้าเรียบร้อย
เรียบร้ อย
เด
เดเทเกมมิ่งเลยครับท่านผู้ชมครับ
เทเกมมิ่ง